ปวดมากนะโยมสองข้างเลยปวดแบบอยากจะทุบหัวเข่าจริงๆประมาณสิบกว่าปีแล้วนะอ่ารู้สึกว่าเดินดีโยมเดินไม่ค่อยเสียวนะถ้าผู้โกหกก็มุสานะโยม
ค่ะ ปวด ค่ะ ค่ะ
หัวเข่านี่มันบวมเป่งเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เดินลำบาก
เดินลำบากเนาะ เป็นมากี่ปีแล้วคะ
เออ รู้สึกจะสามปี
เป็นมา สาม ปีเนาะ
ครับมันหนักเข้าหมอเขาถามว่าลุงผ่าไหม
ค่ะ
ก็ก็เมื่อมันปวดมากๆ ก็แล้วแต่หมอจะทำเพราะว่าผ่าก็ผ่าใบนัดผมก็ถือไว้ไม่ไม่กล้าเอาออกมาดูกลัวจะถึงวันนั้น แฟนแฟนก็บอกว่าจะเพิ่งผ่านะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
<laughs> เลยมาหาผลิตภัณฑ์นี้กินเลยมาเจอดีบูนกินวันแรกก็ก็ยังยังเริ่มเริ่มจะดีแต่ว่าไม่เพราะว่าเคยกินอาหารอื่นมาเยอะแล้วก็ยังไม่ไม่มั่นใจนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไอ้ที่บวมเราอ่ะทำไมมันยุบยุบก็เหลือปวดปวดนิดๆข้างในอ่ะครับเอ่อกล่องที่สามว่างั้นเถอะ
ค่ะ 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 ค่ะ
กินเหลือเหลืออยู่สองซอง
ค่ะ
ปวดข้างในแทบจะไม่มีแล้ว
โอ้โฮ ผลลัพธ์สุดยอดมาก ๆ เลยเนาะ ตอนนี้คุณลุงอายุเท่าไรแล้วคะ
เจ็ดสิบสองฮะคือสองเข่าสองข้างเนี่ยปวดเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับคือผมประมาณปวดประมาณสองเดือน
ค่ะ
ผมก็รู้แล้วว่าว่าเข่าเสื่อม
ค่ะ
เพราะว่าทดลองนู่นทดลองนี่
ค่ะ
เอ๊ะมันก็ไม่หายไม่หายว่าผมก็ตัดสินใจสั่ง
อา แล้วหลังจากที่เราได้ลองอะค่ะ เรารู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เราทานที่ซองที่เท่าไรคะ
คือซองแรกเลยนะครับผมทานก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีความเปลี่ยนแปลงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับซองแรกเลยตั้งแต่ซองแรก
อือฮึ
แล้วก็เอ๊ะพอดีขึ้นก็ทานไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ทานเรื่อยๆแล้วก็พอถึงจนครบก็หายเลย
ค่ะ ค่ะ
ห้าชุดหนึ่ง
ตอนนี้เห็นคุณลุงบอกว่า กล้าพูดได้อย่างมั่นใจเลยว่า ตอนนี้อาการหายปวดแบบปลิดทิ้งเลย
ครับหายหายหายแน่นอน
หายแน่นอนนะคะ
หาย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 ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ สุดยอดมาก ๆ เลย
พวกที่เป็นปวดเข่านะครับก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากครับผมทดลองมาทุกอย่างแล้วคือไม่มีว่าจ้างแน่นอนแต่เอาเอาศักดิ์ศรีเป็นประกันนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
หัวเข่านี่ทั้งสองทั้งสองข้างนะโยมนะประมาณสิบกว่าปีแล้วนะที่ปวดมาเนี่ย
ค่ะปวด ค่ะ หัวเข่า สอง ข้าง แล้วก็เห็นบอกว่ามีตรงฝ่าเท้าด้วยใช่ไหม
ข้อเท้าก็
ข้อเท้าค่ะ
ข้อเท้าจะ
ค่ะ
ถ้าเดินเดินมากๆแล้วจะจะเดินลำบากมันเสียวมันมีหรือไม้ลวกหรืออะไรเข้าไปแทงเนี่ยก็
อ๋อ ค่ะ
สิบสามปีได้ประมาณ
สิบสาม ปีที่ทนทรมาน
อ่าจังหวะเห็นว่าญาติโยมที่มาสัมภาษณ์กันก็อายุก็เยอะแล้วเนี่ยหกสิบกว่าแล้วเกือบเจ็ดสิบมั่ง
ค่ะ ค่ะ แล้วหลังจากที่ตัดสินใจได้ลองทานค่ะ มันดีจริงอย่างที่ เอ่อ ญาติโยมเขาออกมาพูดไหมคะ หลวงพ่อคะ
ก็ก็ดีนะประมาณฉันไปสองกล่องก็สิบกว่าแล้วสิบกว่าสิบกว่าซองแล้ว
ค่ะ สิบ กว่าซองค่ะ
อ่ารู้สึกว่าเดินดีเดินไม่ค่อยเสียวนะ
ค่ะ เห็นหลวงพ่อบอกว่าเวลาที่ช่วงเช้า ๆ ไปเดินบิณฑบาตจะมี ต อาการทรมานมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ?
ใช่ใช่จะตูงข้อเท้ามันจะเสียวอาตมาก็ขอขอพูดแบบภาษาพระเลยโยมนะถ้าผู้โกหกก็มุสานะโยมแต่นี้อาจจะราคาเขาจะสูงไปหน่อยแต่ก็ดียังคุ้มคุ้มราคาที่อาตมาก็ขอขอบอกโยมกันแล้วกันนะ